SP center ดอกเจาะนำศูนย์ดีไซน์พิเศษที่ไม่ได้มีดีแค่เจาะนำ SP center ได้พัฒนาโดย IWATA TOOL ผู้ผลิต Cutting Tool และดอกเจาะนำศูนย์ที่มีความละเอียดสูงจากประเทศญี่ปุ่น โดยการออกแบบพิเศษซึ่งต่างจากดอกเจาะนำศูนย์ทั่วไป มีการเจียบริเวณปลายดอกเจาะเป็นมุม 120 องศา ทำให้เจาะงานได้หนักขึ้น ช่วยลดการแตกหักที่ปลายดอกเจาะ SP center มีขนาดองศาของดอกเจาะให้เลือกใช้งานตั้งแต่ 60 องศา 90 องศา และ 120 องศา โดยมีทั้งวัสดุที่เป็นคาร์ไบด์และ High speed รวมถึงรุ่นที่มีการ coating ด้วย นอกจากจะทำงานได้ดีขึ้นแล้ว SP center ยังช่วยให้งานเจาะนำและลบคมปากรูสามารถทำงานได้พร้อมกัน ทำให้ลดจำนวนมีดตัดให้น้อยลง เนื่องจากเราสามารถรวมขั้นตอนเจาะนำและลบคมปากรูไว้ในครั้งเดียวกัน ดอกเจาะนำศูนย์ SP center ยังสามารถทำงานในแอปพลิเคชันอื่นๆได้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นลบคมหรือจัดร่อง V เป็นต้น เป็นอย่างไรบ้างครับ จะเห็นได้ว่าดอกเจาะนำศูนย์ SP center มีประสิทธิภาพในการทำงานที่เร็วกว่า มีความแข็งแรงมากกว่าดอกเจาะนำศูนย์ทั่วไป ช่วยทำให้คุณภาพของรูเจาะสูงขึ้น และช่วยลดเวลาในการผลิตลงได้ หากคุณกำลังมองหาดอกเจาะนำที่จะเข้ามาช่วยพัฒนากระบวนการผลิต SP center จาก IWATA TOOL ช่วยคุณได้ครับ